สวัสดีครับ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาดูทิศทางความเคลื่อนไหวก่อนที่จะไปดูการ Scan หุ้นต่ำบาทของเรานะครับ High Risk High Return นะครับ ช่วงนี้ตลาดก็ยังคงลบอยู่นะครับสำหรับ SET นะครับ ลบอยู่ หนึ่งจุดสามหก นะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก ร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ ตลาดอื่นๆก็มีลงแล้วก็มีเขียวกันบ้างนะครับ โดยที่ดาวโจนส์นั้นก็ยังคงบวกกว่า สามร้อย จุด จริงๆ ถ้าดาวโจนส์บวกเช่นนี้ SET ไม่น่าจะบวกนะครับ ถ้าไม่มีทิศทางกระแสต่างๆนะครับ เราก็ดูที่ค่าน้ำมันนะครับ ก็ยังคงอยู่สีเขียวนะครับ อยู่ที่ร้อยกว่าดอลลาร์นะครับ ดีดกลับขึ้นมารุนแรงทีเดียวนะครับราคาทองนะครับ ก็ยังคงอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ราคาทองนะครับจริงๆ เมื่อราคาประมาณนี้มันน่าจะลงไปต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ แต่ตอนนี้มันก็คือมันไม่ลงต่ำอยู่แล้วเหมือนราคาน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็เช้านี้ก็ลดไป สาม บาทนะครับ ประเด็นก็คือว่าวันนี้ก็บวกกลับขึ้นมานะครับ เราไปดูการ Scan หุ้นของเรากันดีกว่านะครับ เข้าไปที่ Market Scanner นะครับ Market Scanner แล้วก็ไปที่ My Scanner นะครับ แล้วก็ตามชื่อแล้วแต่ท่านจะตั้งนะครับ ในที่นี้เราก็จะเอาคำว่า High Risk High Return นะครับ ก็คือยิ่งเสี่ยงสูงเราก็ยิ่งยิ่งต้องได้สูงนะครับดูตอนนี้นะครับ เราจะใช้ตลาด SET กับตลาดใหม่ในการ Scan นะครับ แล้วก็ใช้ราคาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่ง บาทนะครับ แล้วเราก็ใช้ volume ตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่ง billion นะครับ แล้วก็ Action Price Action กับ Volume Action ก็ใช้ราคาปัจจุบันมากกว่าราคาปิดก่อนหน้านั้นนะครับ สาเหตุที่เราต้องมาบอกทีละขั้นตอนอย่างนี้ก็คือว่าจะเห็นว่า Channel เราเป็น Channel เดียวที่บอกละเอียดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราใช้โปรแกรม Aspenmobile นะครับในการ Scan หุ้น แล้วก็อธิบายส่วนต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจไปด้วยกันนะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เราก็จะค่อยๆบอกไปนะครับว่าอะไรใช้อะไรยังไงนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บเรากด save เรากด Run Screen นะครับ ก็จะได้ขึ้นมาอย่างดังที่เห็นนะครับ เสร็จแล้วตัวไหนสำคัญ indicator ไหนสำคัญและไม่สำคัญเราก็เอาออกไปนะครับ เราก็มาใส่ช่อง indicator ที่ต้องใช้ประจำนะครับ จะมีคำว่า Bollinger Band มี Linear Regression มี เอ็ม เอ ซี ดี มี Moving Average มี เอ็น วี ดี อาร์ Parabolic เอส เอ อาร์ บางทีเราก็ใช้บางทีเราก็จะไม่ใช้นะครับ เช่นเดียวกันกับ อาร์ เอส ไอ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี Volume นะครับ ตัวแรกก็คือใช้ Bollinger Band นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของ Bollinger Band ก็บ่งบอกว่าตอนนี้ราคาก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปที่กึ่งกลางนะสำหรับตัว จี แอล โอ ซี โอ เอ็น นะครับ หรือ GLOCON นะครับ GLOCON ก็ ลักษณะราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าเราไม่รู้ว่าราคาที่จะเข้าทำกำไรต่ำที่สุดนั้นคือตัวไหน และราคาที่จะออก หลังจากที่เข้าไปสูงสุดคือตรงไหน เราก็จะใส่ indicator ที่เรียกว่า linear regression indicator นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าต่ำสุดนั้นเราควรจะเข้าที่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นราคาต่ำสุด เสร็จแล้วราคาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือ indicator จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว indicator แบบนี้สำคัญยังไงนะครับ คือราคา อันนี้คือเส้นกราฟราคานะครับ อันนี้คือเส้นกราฟเวลานะครับ ในระหว่างที่เขาเดินทางนี้เขาจะอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เขาจะขึ้นไปสูงสุดต่ำสุดนะครับ ขึ้นไปสูงสุดแล้วขึ้นไปต่ำสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ เราลองดูนะครับว่า เดิมทีนั้นหลังจากที่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression เขาก็อาจ sideway ขึ้นไปลงไปต่ำสุด แล้วก็ขึ้นมาสูงสุด แล้วก็ sideway ลงไปต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด จังหวะถัดไปก็คือต้องขึ้นไปสูงสุด นี่คือเทคนิคแนวทางการเดินทางของกราฟนะครับของ Life Cycle ของ Stock ของราคานะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมาเก็งกำไรกันถัดมานะครับ ว่าจุดถัดมาของเขาก็คือเป็นเป็นจะจังหวะขาขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาลงมาเสร็จนะครับ เราก็ Scan เอาง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็ดูทิศทางแบบนี้ เราจะดูได้ว่าเขาจะไปที่เท่าไหร่อะไรยังไง ก็ดูจากจุดต่ำสุดของ linear regression นะครับ คือ linear regression ตรงล่างนี้นะครับ ถ้าเขาไปถึงจุดสูงสุดเสร็จเขาต้องลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ ก็คือเราเข้าที่ตรงนี้ก็จะทำกำไรจากจุดนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเข้าใจใช่ไหมครับ เราต้อง ถ้าเราจะทำกำไรจากหุ้นก็คือเราซื้อที่ราคาต่ำสุดๆ เราก็ต้องรู้ว่าเขาจะลงไปต่ำที่ตรงไหนนะครับ ก็ดูจาก linear regression เสร็จแล้วเราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อเราทนถือไปถึงจุดสูงสุดที่ linear regression ด้านบนสุด ก็เราจะก็จะขายทำกำไรนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เราจะซื้อที่ราคาต่ำสุดเนี่ย แล้วเราก็กัดฟันทนถือให้มันขึ้นไปที่จังหวะสูงสุด เราก็ขาย ตรงนี้คือขายนะครับ แล้วก็ลงมาก็ทนซื้อคนขายประมาณนี้นะครับ ทนทำกำไรไปนะครับ แนวทางการทำกำไรของเราก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ทุกคนครับ เสร็จแล้วนะครับ จากตรงนี้เราก็จะใส่ indicator ที่เราดูว่ามันจะเป็นไปยังไงนะครับ ก็คือต้องใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ช่วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะบอกว่าตอนนี้เขายังคง ค่อยๆ sideway ออกไป ยังคงชี้หัวลงก็หมายความว่าราคาก็จะลงต่ำไปอีกนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาชี้กลับขึ้นมา ชนเส้นสัญญาณเมื่อนั้นราคาก็จะดีดกลับขึ้นมาไปทางที่ทางขาขึ้นนะครับ ทีนี้เราดู volume ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นเด่นชัดนะครับว่ามีนักทุนที่จะเข้ามาจริงๆเนี่ยตลาดช่วงนี้เป็นเมื่อวานนี้บวกไปหลายจุด เพราะว่านักทุนต่างประเทศนั้นเข้ามาซื้อกันเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่านักทุนต่างประเทศซื้อไปพันกว่าพันกว่า มี volume พันกว่านะครับ ก็เลยทำให้ SET นั้นบวกขึ้นมานะครับ วันนี้เราก็ลุ้นกันต่อนะครับว่านักลงทุนต่างประเทศจะลงทุนเพิ่มที่ตรงไหนนะครับนั้นตัวนี้เราก็จะใส่ indicator ที่เรียกว่า moving average นะครับ ใส่ผิดใส่ผิดมันก็ผิดช่องนะครับ ดูก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ผิดช่องเราต้อง remove ออกมานะครับ เราจะใส่ช่องตัวบนเราก็ต้องเคาะตัวบนก่อนนะครับ เคาะด้านบนแล้วก็ใส่ linear ไอใส่ moving average เมื่อได้ moving average เราก็ไปที่จุด สาม จุดใกล้ๆคำว่า ห้า นะครับ เพื่อไปแก้ไขแก้ตรง indication แล้วก็ใส่ สองร้อย วันเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อจะได้เห็นเด่นชัดกดอัปเดตนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเส้น สองร้อย วันนั้นอยู่ด้านบนนะครับ นี่คือเส้น สองร้อย วันครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ เส้น สองร้อย วันนะครับดูตรงนี้จะบอกอะไรได้บ้างนะครับ เส้น สองร้อย วันก็บอกว่าถ้าราคาขึ้นมาชนก็จะเด้งลงมา แต่ถ้าราคาอยู่ด้านเหนือเส้น สองร้อย วัน ถ้าเกิดลงต่ำลงมาก็จะเด้งกลับขึ้นไป ประมาณนี้มันจะเป็นเส้นสำหรับแนวต้านนะครับ ต้านต้านถ้าเกิดอยู่ข้างบนก็ก็ต้านกลับขึ้นไปด้านบน ถ้าเกิดอยู่ด้านล่างก็ต้านสวิงลงมาด้านล่างอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ GLOCON นะครับ GLOCON ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้างนะครับ เนื่องจากว่า volume ของนักลงทุนภายในประเทศนั้นออกนะครับ เราก็มาดูว่านักลงทุนภายในประเทศนั้นเข้าหรือเปล่า เราก็เลือก เอ็น วี ดี อาร์ volume นะครับก็เราก็เลื่อนขึ้นไปให้มันอยู่ใกล้ๆกัน ก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นก็ยังคงลงทุนเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะนี่นะครับที่วงกลมไปนะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีนักทุนต่างประเทศยังคงเข้านะครับ ราคาก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะ sideway ด้านข้างถามว่าเราจะลงทุนตัวนี้ได้ไหม เราจะเก็งกำไรได้หรือเปล่า ไปดู time frame week กันนะครับ ว่าเขาอยู่ในโซนไหนนะครับ time frame week ก็บอกว่าโอ้ราคาเขาก็กำลังลงมาต่ำนะ แต่ยังไม่ต่ำที่สุด หมายความว่าเขาลงได้อีกใช่ไหม แน่นอนเพราะว่าตัว linear regression นี่อยู่ตรงต่ำสุดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคามาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดแปดหก หรือ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ตัวราคาก็จะลงมาที่ตรงนี้ก่อนที่มันจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีความสามารถที่จะเด้งกลับขึ้นไปที่กี่บาทไปที่ หนึ่งจุดสี่ บาทใน time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดถ้าเราดูจากตรงนี้ก็อีกประมาณสักกี่เดือนครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้า เดือน ราคาจะกลับไปที่ หนึ่งจุดสี่ บาทนะครับสำหรับตัว GLOCON นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ทนถือแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะมีมีความเชื่อมั่นกับหุ้นตัวนี้ก็สามารถที่จะได้กำไรที่สุดในอนาคตนะครับ เพราะว่าตัว linear regression นี้ sideway up ขึ้นไปนะครับ กลับไปที่ time frame day นะครับ จังหวะนะครับของเขาก็ก็จะลงมาอีกอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็จะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ พอลงมาที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เสร็จก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็จะไหลขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับสำหรับ GLOCON เพราะนั้นตอนนี้ก็ถามว่าก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าลงทุนดีหรือเปล่านะครับเพราะตัวนี้ก็จะมีโอกาสลงมาที่ร่วงลงมาที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับสำหรับ GLOCON นะครับถัดมานะครับเป็น เซเว่น Up นะครับ เซเว่น Up เราก็จะเห็นว่าโอ้จังหวะเพจังหวะกำลังจะเป็นขาขึ้นกับกับตัวขึ้นไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาลงมาต่ำที่สุดแล้วนะครับก็คือ linear regression ด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อเขาลงมาแตะเส้นด้านล่างเสร็จปุ๊บเขาก็จะสวิงตัวเองกลับขึ้นไปที่ด้านบนก็คือราคา หนึ่งจุดสองสี่ นะครับที่เป็นเส้นเส้นสองร้อยวันอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะไปชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็จะดีดกลับลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากตอนนี้ก็คือราคา volume นั้นออกนะครับ volume นักทุนออกนะครับนักทุนต่างประเทศก็เข้านิดเล็กน้อยนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะค่อยๆกลับขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็คือค่อยๆ sideway ออกด้านข้างมานะครับตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับก็จะขึ้นจะลงอยู่นะครับสำหรับ เซเว่น Up นะครับ สำหรับท่านที่ คอยจังหวะให้เขาดีดตัวกลับขึ้นไปตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่พอเหมาะนะครับ ถ้าเราไปดู time frame week นะครับตัวนี้ก็จะช้ากว่าหน่อยแต่ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่เขา sideway ลงมานะครับเขาก็ใกล้ๆจะแตะตรง linear regression ด้านล่างนะครับก็จะ sideway มาทางด้านนี้อีกประมาณสักสักเดือนสองเดือนนะครับราคาก็จะมาชนที่ ต่ำสุดตรงนี้ก่อนที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนสุดตัว เซเว่น Up นี่มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ สองจุดแปดศูนย์ บาทนะครับถ้าเกิดท่านสามารถทนถือได้นะครับหรือ ท่านมีทุนแล้วก็ทุนหนาแล้วก็ซื้อทิ้งเอาไว้ท่านก็คิดว่าน่าจะได้กำไรนะครับเพราะว่า ตัวนี้มีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านล่างนะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา ลงมาเจอเส้นสองร้อยวันมันก็จะดีดราคากลับขึ้นไปนะครับ หรือมีจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ สองจุดแปดศูนย์ นะครับสำหรับ เซเว่น Up นะครับตอนนี้ เซเว่น Up เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ยังคงลงได้ต่อนะครับ ก็หมายความว่าดูที่ time frame day นะครับเขายังลงได้ต่อหรือเปล่านะครับราคาก็จะมาเชอเส้นสองร้อยวันของ time frame week อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เส้นสองร้อยวันของ time frame day ก็ยังอยู่ข้างบนนะครับเพราะนั้น ราคาก็อาจจะเฉลี่ยกลับขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวันตรงนี้ก่อนที่จะดีดกลับลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนนะครับราคาตอนนี้ก็คือ เซเว่น Up นั้นก็มีโอกาสที่จะดีดกลับไปที่ สองจุดแปด บาทนะครับ แต่ราคาตอนนี้ก็จะมีการสวิงขึ้นสวิงลงก่อนที่จะไปที่นั่นนะครับเพราะนั้นก็เป็นจังหวะให้ท่านเข้าทำกำไรนะครับอยู่ที่ท่านวางแผนนะครับตอนนี้ก็คือ ถ้าเกิดท่านเข้าตรงนี้ราคามันก็จะ sideway กลับขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันก่อนที่มันจะลงมาก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไปชนทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ กลับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซี จี เอส นะครับ กลับมาดูว่ามันเป็นจังหวะอะไรนะครับ ตรงนี้ราคาก็จะค่อยๆทยอยกลับขึ้นไปชนด้านบนนะครับ ราคาสูงสุดตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ หรือ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ถ้าตัวนี้ก็อาจต้องทนถือยาวนิดหนึ่งนะครับ จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังอยู่ห่างจากเส้นสัญญาณเยอะ แม้ว่านักลงทุนต่างประเทศทยอยเข้านะครับ ก็ดู time frame week ครับ จะได้เห็นว่าจังหวะเขาจะไปสูงสุดที่จังหวะเท่าไหร่ นี้ก็อยู่ต่ำด้านล่างสุดก็ถูกแล้วนะครับ บริเวณด้านล่างนี้ก็ถูกแล้วนะครับ ทีนี้เขาจะค่อยๆ sideway เลยเส้น สองร้อย วันขึ้นไปจนราคาสูงสุดเขาที่ สองจุดสาม บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ก็ดูจากตอนนี้ก็ถ้าเกิดเราซื้อไว้ตอนนี้ก็ถือว่าทนถือให้ได้นะครับ ทนกัดฟันถือให้ได้ จังหวะของเขาก็จะกลับขึ้นไปที่ สอง บาทกว่าๆนะครับ ถัดมานะครับ BWG นะครับ BWG ก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะก็ค่อยๆจะ sideway กลับขึ้นไปชนด้านบนนะครับ แต่ต้องชนต้องผ่านเส้น สองร้อย วันให้ได้นะครับ ก็เส้น สองร้อย วันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ราคาก็จะค่อยวิ่งขึ้นไปชน ถ้าเกิดไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ก็จะงอตัวลงมา แล้วก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็พุ่งทะลุเส้น สองร้อย วัน เพราะนั้นตัว BWG ก็ ถ้าเกิดถือเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ก็จะมีโอกาสทำกำไรให้กับท่านในอีกประมาณกี่เดือนนะ ต้องไปดูใน Time Frame Week นะครับ ก็จะสามารถกลับขึ้นไปที่ราคา หนึ่งจุดหก บาทได้ในอีกประมาณ สี่ห้า เดือนข้างหน้านะครับ ราคาก็จะค่อยทวีคูณให้กับท่านนะครับสำหรับ BWG นะครับ ใน Time Frame Week Week นี้นะครับ กลับมาที่ Super นะครับ Super จะทำกำไรให้ได้หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ turnaround เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานั้นก็มาที่ราคาก็มาที่ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เรียบร้อยนะครับ เดิมทีนั้นเขาเจ้าของเข้าไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ แล้วทีนี้ราคาก็ร่วงลงมาที่ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ก่อนที่จะสวิงกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ ท่านก็รอดูนะครับว่าจังหวะราคานั้นเขาจะค่อยๆวิ่งขึ้นมาชนด้านบนสุดตรงนี้ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ ก็จะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นราคาของซูเปอร์ก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราไปดูว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับ ก็ไปดูก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคา หนึ่ง บาทในที่สุดในอีกประมาณ ห้าหก เดือนข้างหน้านะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ก็จะไปที่ราคาเท่านั้นนะครับ จาก จาก ศูนย์จุดเจ็ดสาม ก็จะไปที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ดูกันชัดๆนะครับทีนี้กลับไปที่ Time Frame Day ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นะครับ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ก็ ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะ sideway ออกด้านข้างนะครับ volume ไม่เข้านะครับ แต่ volume นักลงทุนต่างประเทศยังคงเข้านะครับ แล้วก็ ราคาก็จะ sideway มาด้านข้างถึงตัว linear regression ด้านบนก็อยู่ที่ราคาสูงสุดก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสอง แล้วถ้าเกิดถือยาวต่อไปเรื่อยๆ ราคามันจะไปที่กี่บาทไปดู time frame week นะครับว่าเขาสามารถที่จะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับนั้นตอนนี้ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างหุ้นแต่ละตัวนี้ในในที่เรา Scan มานะครับมันเป็นจุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุดก็คือให้เราเข้าที่จุดต่ำสุดนี้นะครับแล้วก็รอถือทนทนถือให้ได้นะครับทนถือรอให้ได้ที่ไปที่ สูงสุดของเขาคือ linear regression ด้านบนก็จะไปที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดท่านซื้อทิ้งไว้ตอนนี้ท่านก็ต้องทนถือเอากำไรให้ได้ให้มันสูงสุดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับเราก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือ จะต้องทำตามเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านแต่ท่านให้ท่านพิจารณาจากข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่เราบอกบอกบ่งบอกเอาไว้นะครับว่า ลักษณะของการขึ้นลงของราคานะครับมันจะอยู่ในกรอบ linear regression คือกรอบนี้นะครับเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบ เขาก็จะสวิงตัวขึ้นไปสูงสุดไปสูงสุดเสร็จเขาออกนอกกรอบก็จะตีตัวกลับเข้ามาอยู่ในกรอบแล้วก็สวิงลงมาดาวที่ด้านล่างตามสุดที่ตรงนี้นะครับก่อนที่เขาจะสวิงกลับขึ้นไปด้านบนนะครับตามตามลักษณะของกราฟนะครับของชีวิตของตัว หุ้นแต่หุ้นนะครับก็จะมีขึ้นสุดต่ำสุดลงสุดสูงสุดอะไรพวกนี้นะครับเมื่อเขาลงไปต่ำสุดเขาก็จะขึ้นมาสูงสุดนะครับลงไปต่ำสุดเขาก็จะขึ้นมาสูงสุดขึ้นสูงสุดก็จะลงไปต่ำสุดประมาณนี้นะครับเป็นจังหวะเช่นนี้นะครับถัดมานะครับบล็อกนะครับบล็อกก็เป็นจังหวะเช่นเดียวกันถือว่าตอนนี้เป็นจังหวะให้เข้าซื้อนะครับซื้อตรงนี้แล้วก็ทนถือให้ได้ไปถึงตรงนี้นะครับในระยะกำไรเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดท่านขายที่ราคา ศูนย์จุดหกสอง ก่อนที่จะไม่มันจะไปชนที่ ศูนย์จุดแปดสาม ไปชนเส้นสองและวันดีดกลับลงมานั้นก็อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่าเขาจะสามารถผ่านทะลุขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็ดีดลงมาได้หรือเปล่าท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับตัวนี้จากจาก สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปที่เส้น Signal นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เสร็จแล้ว volume ของนักทุนต่างประเทศเริ่มเข้าก็รอแค่ volume ของนักทุนภายในประเทศเข้าแค่นั้นเองนะครับสำหรับ BROOK นะครับก็มีอีกหลายตัวที่มีจังหวะที่จะดีดขึ้นกลับขึ้นไปที่ราคาหนึ่งบาทกันหลายตัวนะครับถัดมานะครับ ซี จี ดี นะครับตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับยังไงก็มีเส้นสองและวันอยู่ด้านบนนะครับให้ให้เด้งลงกลับลงมาหลังจากที่มันเด้งขึ้นไปชนมันก็จะเด้งกลับลงมานะครับประมาณนี้นะครับราคาสูงสุดก็น่าจะไปต่อได้อีกนะครับสำหรับตัว ซี จี ดี เบื้องต้นก็คือราคาตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ถ้าเกิดจะบอกเป็นนักวิเคราะห์บอกให้ท่านฟังเฉยๆนะครับท่านไม่ต้องไปทำตามนะครับก็รอรับได้ที่ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ส่วนราคาที่จะคัตเอาท์ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ราคาที่คาดว่าจะได้กำไรก็ เป็นแรงแรงแนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ท่านฟังเอาไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ตัวท่านเองท่านจะไปลงทุนยังไงนะครับ TRC ตัวนี้จากเดิมๆนะครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับ จากเดิมทีนั้นก็ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง ตอนนี้ก็ลงมาที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ จังหวะถัดมานั้นเขาเมื่อเขาขึ้นสูงสุดเขาก็จะลงมาต่ำสุดนะครับ ตอนนี้เขาสูงสุดแล้วเขาก็จะลงค่อยๆต่ำมาสุด ก็รอซื้อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เมื่อเข้าที่ ศูนย์จุดสองห้า เสร็จมันก็จะเด้งกลับขึ้นไปชน เส้นสองร้อยวันที่ ศูนย์จุดสามสาม แล้วก็จะดีดลงมาก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไปสำหรับ TRC ก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเขามีติด Cat Balance นะครับ ก็ต้องรอจังหวะระยะยาวๆนะครับสำหรับ TRC นะครับยังไงเส้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหก กว่าๆเพราะอะไรครับ เราไปดูที่ Time Frame Week นะครับตัวนี้ Time Frame Week ก็บอกว่าโอ้เขาจะมีโอกาสดีดกลับไปที่ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับอีกกี่เดือนละครับก็ทนเอาหน่อยนะครับอีกประมาณ ห้าหก เดือนข้างหน้านะครับราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ TRC นะครับกลับไปที่ Time Frame Day นะครับจริงๆมันดูก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราดูไว้ให้หมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับไปดู คลิปที่เรา Scan กันก่อนหน้านี้สัก สี่ห้าคลิปก่อนหน้าก็จะมีทุกตัวแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็บ่งบอกไปในทิศทางเช่นนี้นะครับเขาก็จะลงมาที่จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับแล้วก็พอมาตรงนี้เสร็จเราก็ให้ซื้อเพราะว่าราคามันจะเด้งกลับขึ้นไปด้านบนอันนี้ก็อยู่ที่นักท่านนักลงทุนจะพิจารณาจะซื้อจะขายยังไงก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนนะครับเราไม่ได้ชี้แนะชี้นำให้ท่านซื้อแต่เราบอกว่ามันจะเป็นไปทำนองนี้นะครับก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับเพราะว่าเงินเป็นเงินของท่านนักลงทุนนะครับกำไรก็ท่านนักลงทุนก็เป็นฝ่ายได้ฝ่ายเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเชื่อเรามากนะครับถัดมานะครับ UPA นะครับ UPA ก็ตอนนี้จังหวะก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับคริปโตนะครับคริปโตก็เริ่มมีราคากลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นราคาของตัว UPA นี่ก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปก่อนที่จะไปชนเส้นสองร้อยวันที่ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับพอชนน่าจะประมาณเดือนใกล้ๆสิงหาใช่ไหมครับแล้วก็ย่อตัวแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไป ตามแรงเหวี่ยงของราคาคริปโตนะครับตัวนี้ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับสำหรับ UPA นะครับก็มีโอกาสจะไปเช่นนั้นนะครับและอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะทนถือ หรือทนดูกำไรได้หรือเปล่านะครับก็อย่าเพิ่งไปแพนิคนะครับตอนนี้ก็เป็นจังหวะให้เข้ารับนะครับถัดมานะครับ SDC นะครับ SDC ก็เป็นจังหวะ rebound กลับขึ้นไปแล้วนะครับทีนี้ก็จากจุดต่ำสุดที่เขาเคยลงมานะครับเขาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนนี้นะครับก็จะไปที่ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ หรือ ศูนย์จุดสามหก นะครับของตัว Bollinger Band สูงสุดนะครับคือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่กำลังจะกลับขึ้นไปในหลายๆตัวนะครับถ้าจะลงทุนเป็นเป็น time เป็น day trade ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับต้องเข้าให้ถูกนะครับจังหวะขึ้นจังหวะลงนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือก็มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวแบบนี้ก็หมายว่าในวันถัดไปก็จะมีราคานั้นเสมอตัวหรือ sideway มากกว่าเดิมออกไปทางด้านข้างนะครับตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ พี พี เอ็ม นะครับจังหวะก็ยัง sideway อยู่กึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับก็ยังคงไม่ขึ้นไม่ลงใดๆนะครับเนื่องจากว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงห่างจากเส้น Signal นะครับไม่มี volume เข้านะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ sideway มาด้านข้างนะครับก่อนจะมาชนด้านบนนะครับที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นถ้าถ้านักลงทุนจะพิจารณาที่จะเข้าทำกำไรตัวนี้ก็จะต้องทนถืออีกนานนิดหนึ่งนะครับซึ่งราคา พี พี เอ็ม ก็จะมีโอกาสกลับไปที่ราคาเท่าไหร่ต้องไปดูที่ Time Frame Week นะครับว่าเขาจะกลับไปที่กี่บาทนะครับราคาของ Time Frame Week บอกว่าจะไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับแต่ก่อนที่จะไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต้องไปชนเส้นสองและวันที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ก่อนนะครับชนเสร็จก็จะ swing down ลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปพุ่งชนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของหุ้นทุกตัวที่เรา Scan High Risk High Return ในวันนี้นะครับถ้าท่านยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณอย่างมากๆนะครับในการรับชมในการ ฟังแล้วก็ในการเอาไปวางแผนทำกำไรนะครับเราไม่แนะนำให้ท่านทำตามทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราแนะนำให้ท่านพิจารณาดีๆนะครับแล้วค่อยนำไปหาจังหวะเข้าทำกำไรนะครับในหุ้นทุกๆตัวที่บ่งบอกมานี้มีโอกาสที่จะได้กำไรถ้าเกิดท่านสามารถกัดฟันทนถือได้นะครับก็จะให้กำไรกับท่านอย่างมโหฬารนะครับถ้าเกิดท่าน สามารถลงทุนได้ในวันนี้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าต้องถือเงินสดไปด้วยนะครับก็ขอให้ท่านวางแผนการลงทุนได้อย่างมีสมรรถนะนะครับสามารถตอบแทนให้กับท่านได้อย่าง สง่างามนะครับได้กลับมาได้หลายๆล้านเลยนะครับฝากกดถูกใจฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับแล้วมาพบกับในคลิปในถัดถัดถัดไปนะครับยังไงฝากกดสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับถ้าเกิดท่านพอจะ มีกำลังทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับสำหรับช anel นี้นะครับต่อเดือนนะครับห้าสิบบาทเองนะครับฝากประชาสัมพันธ์ท่านด้วยนะครับยังไงก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ